แม่ลูกเราโตแล้วเมื่อไรจะมีฟังมีฝาสักทีวันวัน
นั่นสิเสด็จพี่ตอนนี้ลูกเราอยู่ไหน
เปิดตัวพระปิ่นทอง
หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแวะไปปากเกร็ด เมื่อวานแวะไปปากเกร็ดสาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแวะไปบางบอนเมื่อวานแวะไปบางบอนสาวๆงามงอนบอกปล่อยมังกรใช่ไหมเนี่ย
เราไปเข้าเฝ้าเสด็จพ่อกันเถอะ ถวายพระสังกะโลพระเจ้าค่ะ
อ้าวมาแล้วเหรอลูกประมาณเห็นเอาแต่ชักว่าวชักว่าว
ก็มันชีวิตของหนุ่มโสดครับพ่อ ถ้างั้นขอก็ไปชักก็เอ้ยเล่นว่าวก่อนนะครับ
มันมันดีเว้ย แล้วลมก็พัด ว่าวก็ลอยไป
ว่าวปลิวไปแล้วเรามาหาว่าวกันเถอะ
ว่าวลอยไปตกอยู่ที่ใดที่หนึ่ง แล้วก็มีผู้หนึ่งมาเจอ
เด็กหญิงคนนั้นที่ง้อยเหงา ในมือของเธอดมทินเนอร์ เด็กชายคนนั้นที่ซึมเศร้า ทั้งเธอและเขาดมทินเนอร์ ฉันผ่านไปพบประสบเจอได้ร้องบอกเธอ อันตราย
อุ๊ยว้าวว้าวไข่เนี่ย อือหือ หล่อจัง ไม่ใช่ หล่อจริง
น้องสาวพี่ขอว่าคุณได้ไหม
ถ้าอยากได้ว่าวก็ต้องมีของมาแลก
เจ้าอยากได้อะไรล่ะ
เงินทองไอโฟนไอแพดข้าก็มีหมดแล้วแต่สิ่งเดียวที่ข้ายังไม่มีอยากมีผัวอยากมีผัว
ใครจะไปเอาแกหน้าอัปลักษณ์
งั้นข้าจะรอเจ้าอยู่ตรงนี้นะ
ไปเถอะแล้วค่อยมา ไปเถอะ
ตายตายพวกแกดูสิตัวอะไรเนี่ย
หวายดูสิผมยิกตา ตา หน้าอย่างแกนี่นะหาผัวไม่ได้ชัวร์
เขาปิ่งเขาไม่เอากินหรอก เขาต้องสีสวย
เขาต้องขาวขาว เขาต้องอวบอวบ
เขาต้องอึมอึม
ท่านตาท่านตาท่านตาเจ้าขาท่านตา ท่านตาท่านตาเจ้าขาท่านตา
เจ้ามีอะไรหรือ
แก้วอยากให้ทำคางฉีดโบท็อกซ์ตัวเล็กเซ็กซี่เอวบางร่างเด็กค่ะ
โอ้มันเยอะนะแต่ข้าจะช่วย
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชรเกล็ดแก้วแววฟ้า
ว้าว ตอนนี้ฉันก็ขาวแล้ว อวบด้วย ตอนนี้ไปงานเลือกคู่พระปิ่นทองดีฝ่า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีที่คนโสดคือผู้กุมอำนาจมาร่วมใช้อำนาจแห่งความโสดนี้ไปด้วยกันกับ Take Me Out Thailand
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ แรดหญิงนามสกุลง่ามขาค่ะ ขอเชิญสาวงามบนเวทีได้เลยค่ะ
Me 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 only me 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 sexy me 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 only me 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 me.
ต่อไปขอถามชื่อนะคะ ชื่ออะไรคะ
หม่อมฉันชื่อ แก้วศรีมณีเด้ง
เด้ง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  เด้ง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 
แล้วชื่ออะไรล่ะ
ฉันชื่อขมิบ ขมุบ โอ้ย ขโมยค่ะ
ขอเชิญพระปิ่นทอง ขอเชิญพระปิ่นทองเลือกคู่ค่ะ
หยุดนะ พวกเราทนดูฉากนี้ไม่ได้
โมโหอารมณ์เสีย อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย อารมณ์ เสีย อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย อารมณ์เสียนาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร
Yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนเธอขาวมันนี่อ่อนสว่างสวัยมันสีนอน โอ้แม่บางอ่อนอยากเอาเธอมาหนุนนอน Yes แน่นอนคนนี้ yes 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 แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนเหมือนเธอจะง่วงนอนมามามาพักผ่อนโอ้แม่จียอนพาเธอเข้าบ้านนอนก่อนปิดไฟห้องนอนคนนี้ yes yes
พระปิ่นทองคะ หม่อมฉันมีความจริงจะบอกพระปิ่นทองค่ะ
เหรอ
หม่อมฉันก็คือแก้วหน้าม้าที่พระปิ่นทองรังเกียจพี่คะ
พี่ก็มีอะไรจะบอกเหมือนกัน พี่ไม่ชอบฉันเน่
เปรียบเธอพระจันทร์น้ำ หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า
ข้าไม่เอาชะนีหรอก ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกันใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมี แค่